Doggy Doggy don't pull ทางนี้ No no Doggy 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 Stay here. Come on, this way, this way. <laughs> Hello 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 hello.
Come on.
<laughs> Thank you, bye. ไป อ่ะ Doggy เขาไป เราไปตามทางของเรา เราไปทางนี้ เขาไปทางโน้น เราก็ไปทางนี้ เขาก็มาทางโน้น วิวงามๆ สวยๆ ธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติงามๆ เอาเอาเอา จะดึงไปทางไหนล่ะคะ อันนี้ที่มาเดินนี่คือรอบๆ เป็นกำแพง เป็นกำแพงเก่า เป็นกำแพงวังเก่า <coughs> วิวสวยๆ